อันนี้บานอย่างคักเลยครับ
อันนี้เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เอ็มสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าล่ะเด้อค่ะ เห็ดก็เริ่มออกหลาย มื้อนี้หลายกว่าเมื่อวานอีก เข้ามาเบิ่งทางในเลยค่ะ คือมันใหญ่ ใหญ่คักกว่าเมื่อวานน่ะนะ เบิ่ง
ป๊าด นี่แม่พวกนี้
เนาะ อันนี้ทีๆเลยดอก อันนี้ โอ้ย เป็นกระจุกกระจุกอยู่ค่ะ อันนี้ก็บานคักแล้วเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวเฮาสิเริ่มเก็บแถวใดก่อน ก็คือเมื่อวานนี่เก็บไปบ่เบิดเนาะค่ะ ก็สิมีช่อที่เก็บไปบ่เบิดจั่งซี้ ไอ้หลบซ่อนอยู่ข้างในเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้แบบมองบ่เห็นจั่งซี้แหมค่ะ เลยมื้อนี้ก็สิเก็บเป็นแถวๆเนาะค่ะพี่น้อง คือมื้อนี้เพิ่นก็สั่งมาอีกคือเก่า มีลูกค้าสั่งมาอีกคือเก่าเด้อค่ะ
ป๊าด อันนี้บานอย่างคักเลยครับ
เนาะ แบบก็สิใหญ่แหน่ หัวแต่บานล่ะ เพราะว่ามื้อวานนี่ยังเล็กๆอยู่ อันนี้คือมื้อคืนนี่ทรงเป็นคือจั่งมีฝนลงเม็ดนะ เดี๋ยวเลื่อนก่อน มันคาไอ้ท่อนนี้ ป๊าด ใหญ่แฮง ใส่ละหม่องจับเฮาอะ
เอาออกได้บ่
หาหม่องจับบ่ค่อยถืก ใหญ่ มีแต่ใหญ่ๆอะ เห็ดแบบเก็บสดใหม่ทุกมื้อเลยเด้อค่ะ ตัวนี้เนาะ โอ้ย มีหลายคนที่เพิ่นสั่งมาเนาะ มื้อวานนี้เพิ่นก็สั่งบ่คู่กันพี่น้อง เอ็มก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาหลายๆเด้อจ้า อุดหนุนลูกหลานเนาะค่ะ เนี่ย ว่าแต่เอ็มลองเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นก็สิให้ความสนับสนุนอุดหนุนดีๆ พ่อแม่พี่น้องกันบ้านนางิ้วเฮาเนี่ยค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็สั่งหลายคนอยู่ เคียงก้อนข้างนอกนี่แหล้ว เดี๋ยวหาหม่องจับก่อน อ่ะ พี่แจ็คถือไปนะ มีแต่ช่อใหญ่ๆค่ะ อันเอ็มซิมเบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเมื่อวานที่ว่า คือจั่งแบบเฮาคิดไปเองเนาะว่าเพิ่นสิบ่อยากได้จั่งซี้แหมค่ะ แต่ที่จริงแล้ว ดอกใหญ่ๆน่ะแซ่บแฮง
มันนุ่มแล้วก็กรอบนะครับ
กรอบเนาะค่ะ คือจั่งเห็ดอีหยังเนาะพี่แจ็ค เห็ดอีหยังก่อน เห็ดที่เพิ่นเอามาย่างน่ะ เห็ดดอกใหญ่ๆแหม เห็ดออรินจิบ่ เอ็มก็จำชื่อบ่ได้นั่นล่ะจ้ะ คือกันเลยค่ะ บ่เหนียวเลยค่ะ เอ็มเอามาผัดกะเพราพู้นแหล้ว มันนั่น เฮ็ดพร้อมกันทีละหลายช่อบ่ได้ ต้องแบบ
โอ้ เด็ด ช่อนี้
เด็ดช่อหนึ่งแล้วก็ต้องแบบว่าเอาออกไปวางไว้ก่อน เฮาถือบ่ได้ แต่ละ ต้องหาหม่องจับตั๊ว <laughs> อ้วนน่ะ โอ้ย อ่อนๆ ใหญ่คักพุ้นน่ะจ้ะ อ่ะ บัดนี้สิเอาตะกร้าออกไปโชว์ได้บัดนี้ค่ะ โอ้ย ป๊าด เอาออกบ่ได้ เดี๋ยวเด้อ ตะกร้าติดร่องพอดี เมื่อกี้มันบ่มีแนวตั้ง เอ็มก็เลยเอาไปไว้แซบพุ้นเนาะค่ะ นี่ เต็มแล้ว เต็มแล้วค่ะพี่น้อง
หล่น
เอาออกไว้นี่ก่อน เอาซ้ำมาบัดนี้ ซ้ำมาไว้ไสล่ะ ขออนุญาตตั้งไว้ตรงนี้ได้บ่คะ บ่มีแนวตั้งโอ้ย
พอดีเลย
อันโรงเรือนบ่มาตรฐานคือเพิ่น เฮ็ดแบบว่าน้อยๆเด้อจ้ะ เอาผ้าสแลนคลุมเอา แล้วก็ซั้นเหล็กนี่ก็ให้อันเพิ่นเชื่อมให้ เหล็กก็เหล็กแบบที่ถูกที่สุดในร้าน ไปถามซื้อเหล็กเพิ่น อันหนูขอเหล็กที่ถูกที่สุดในร้าน <laughs> อุ้ย ปานนั้นก็เส้นละ 200 พุ้นเด้อค่ะ ช่วงนี้เหล็กแพงบ่ แล้วก็บ่น่าเชื่อ หลังจากที่เอ็มลงคลิปไปเมื่อวานเนาะค่ะ ที่เอ็มแบบเก็บเห็ดนี่ล่ะ มีพ่อแม่พี่น้องอะพี่แจ๊ค เพิ่นให้ความสนใจคักอีหลี ในเรื่องก้อนเชื้อเด้อค่ะ เพิ่นก็ถามเอ็มเข้ามาหลาย แต่ว่าก้อนเชื้อนี่คือเฮา บ่ได้ขาย หมายถึงแบบเอ็มบ่ได้เฮ็ดเองไหมค่ะ เอ็มมัน ซื้อเพิ่นมาเอ็มซื้อก้อนเชื้อแบบที่ว่าพร้อมเปิดดอกมาเลยเด้อค่ะ โอ้ยเฮีย
หลุดมือ
โอ้ยเกือบหลุดนี่ค่ะ
เกือบ
ช่อนี่แน่นจักหน่อย สิเอาไปเจ็บ ใส่ละ มา เข้ามาทางไหนก่อนนะคะ ช่อต่ำก่อนนะเนาะ
เอาล่างก่อน
เมื่อกี้ว่าเรื่องก้อนเชื้อเนาะ เดี๋ยวเอ็มจะบอกหม่องติดต่อนะคะคือเอ็มบ่ได้ซื้อ เอ็มบ่ได้เฮ็ดเอง ตัวเนี้ยก้อนเชื้อสิเป็นก้อนเชื้อที่มาเฮ็ดมาจากฟางข้าวเด้อค่ะเพิ่นอัดมาจากฟางข้าวหรือว่า ตอเฟียงบ้านเฮานี่ล่ะ เอ็มซื้อแบบสำเร็จเพิ่นมาเลย จากโรงงานเห็ดที่เพิ่นอัดมาเนาะค่ะโอ้ยหนักแฮง โรงงานเพิ่นน่ะอยู่ในจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง ชื่อว่าโรงงานนั่น SupraFarm KK เนาะค่ะ โรงงานเห็ดขอนแก่นน่ะล่ะค่ะลองพิมพ์เข้าไปในเพจเลยเนาะจ้ะเพิ่นก็สิมีแบบขายก้อนเชื้อเนาะแต่ว่าเอ็มคือว่าล่ะเอ็มมันแค่เก็บ แค่เอาก้อนเชื้อนำเพิ่นมาวางแบบนี้เนาะค่ะที่เพิ่นเฮ็ดมา โอ้ย เพิ่นก็บอกเพิ่นก็สอนวิธีเก็บเอ็มมาเด้ เพื่อที่จะบ่ให้แบบแผลช้ำจนเกินไปเฮาก็ โยกไปโยกมา หามุมมาสั่นว่า เนี่ยค่ะแต่ว่า มือเอ็มก็ แบบบ่ทันได้คุ้นคือเพิ่นน่ะเนาะก็เป็นเฮ็ดยากๆแต่ ทางฟาร์มเพิ่นเฮ็ดง่ายง่ายเพิ่นใส่มือเดียวหัก ดึงโยกหัก
เพิ่นก็ มืออาชีพแล้วเนาะ <laughs>
มึงเต็มอีกแล้วพี่แจ็ค ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยค่ะ สามนี่เต็มอีกแล้วค่ะ
สิบ่ได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่ติครับ
มาพี่แจ็คเดี๋ยวเอาช่อนี่ สองช่อสามช่อเนาะ เฮาก็วางไปเลยล่ะ เนี่ย ยังค่ะเอ็มสิเฮ็ดมือเดียวคือเพิ่นเนาะ เอ็มก็สิจับถุงไว้ แต่เอ็มก็ดึงบ่ได้ แฮงดึงก็บ่ถึง ต้องหามุม ชึบ หมุนหมุนหมุน โยกโยกว่าซั่นว่ะ นี่ได้แล้วจ้ะ โอ้ย สุดยอด งามคักเลยค่ะ มีแนวใส่แล้ว ถือมาแค่สองอันเนาะค่ะ เอาไว้ก่อน เมื่อกี้พี่น้อง ไอ้ภาพตัดไปจักหน่อยค่ะ เพราะว่าอันเอ็มอันมันเต็มซ้ำ เอ็มก็เลยไปเอาถาดมาใส่ใหม่ ป๊าด บ่น่าเสีย เนี่ยค่ะ เอาถาดมาวาง เลยได้มาเก็บต่อ นี่เด้อค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บอย่างรวดเร็ว ชึบ ออกได้บ่เนาะ แถวนี้ใหญ่แฮง เนี่ยค่ะ ถ้าฝั่งหนึ่งใหญ่ ช่อเมื่อกี้นะคะ ที่เอ็มเอาออกไป อีกด้านหนึ่งสิบ่ใหญ่เลยเนี่ยค่ะ ได้ส่ำนี้เอง เต็มที่แล้ว อันนี้เนาะ โอ้ย น่าจะเบิดแล้วล่ะค่ะ พวกนี้อันนี่น่าจะเป็น ซุมนี้เป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยค่ะ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยค่ะ สองก้อนสามก้อนทางในเนี่ยค่ะ กับแถวข้างล่างอะ ต้องเป็นรอบเก็บมื้ออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นก็ใหญ่แล้ว เห็ดนี่ใหญ่ไวไวเด้อค่ะ เก็บทุกมื้อเลย ตอนแรกเอ็มนึกว่าแม่นแบบสิเก็บมื้อเว้นมื้อเนาะ แต่ว่าที่ไหนได้ ต้องเก็บทุกมื้อเลยแหมค่ะ จัดเรียงก้อนเชื้อให้นี่กันก่อน ไป วันนี้สิพาพี่น้องไปตัดขาเห็ด แล้วก็แพ็คเห็ดเนาะค่ะ นี่เด้ ดอกนึงนะ เอาถาดนี่มาก็เต็มคือเก่า สี่ช่อเนี่ยค่ะ ได้ปะนี่ เอ้า ยายลำมาพอดี ใส่เลยล่ะ <laughs> ถือซอยได้แม่ ไป เข้าไปตัดขาเห็ดกัน มื้อนี้เก็บพร้อมกันได้สาม โอ้ย สามตะกร้า มาค่ะพี่น้อง เอ็มสิตัดขาเห็ดบัดนี้จ้า เริ่มจากช่อใหญ่ก่อน โห ขอสั่งเบิ่งแหน่แม่ หนักเท่าใด อยากรู้ซื่อๆดอก ปื๊ด 8 ขีดกว่า เกือบ 9นะคะ
ว้า เกือบโลนะครับ
เฮ็ดถุงละครึ่งโลคือเก่าเด้อค่ะ เดี๋ยวเอ็มสิเฮ็ดให้ยายลำ ชึบ แป๊บนึงเด้อ
มาสิแกะจ้ะ ถากมาตั้ง
แม่แกะไว้ทานนี่ล่ะ เอ็มสิตัด
อันนี้บ่ต้องแกะ หนีบหนีบน้อยๆนี่เอาเลย
โอเค ตัดแล้วก็เอาใส่ถุงคือเก่านะจ้ะ มื้ออื่นก็สิได้เก็บอีกเด้แม่ เอ็มเบิ่งแล้ว
เก็บ
ก็สิพอกันนี่ล่ะจ้ะ
เว้นมื้อบ่ได้หรอก คันมันได้ขึ้นจั่งซั้นดอก ใหญ่ไวคัก
ทั้งช่วงนี้คือจั่งสิมีฝนนี่ล่ะ เป็นแบบ เป็นครึ้มๆ มีฝนรินๆแหน่ ทางอื่นเพิ่นฝนตกเด้อค่ะ แต่ว่าทางบ้านเอ็มแหม บ้านเอ็มนี่ล่ะ ทำท่าเป็นตาสิตกแฮงก็บ่ตกแหมค่ะ
จั่งซี้ก็เอาเลย
มื้อนี้ เนี่ย ถ้าฝนตกลงมาเนาะ เห็ดก็สิออกดอกดี ก็สิชื้นแหน่จักหน่อย ตัดอันนี้ออกหลายๆ บ่ได้เกี่ยวว่าได้น้ำหนักหรือบ่ได้น้ำหนักเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดขายให้เพิ่นตามที่พ่อแม่พี่น้องเฮาในหมู่บ้านเพิ่นสั่งเนาะค่ะ นี่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นแบบดีๆ ได้กินเห็ดสดใหม่แซ่บๆแน่เนาะค่ะ มือใหม่หัดขาย ใหญ่คักเนาะยายลำ
เอ้
ตาสะออน ยายลำเพิ่นก็ตื่นเต้นเด้ค่ะพี่น้อง พาเฮ็ดอันนี้ก็ม่วนเด้ เพราะว่าเห็ดออก เฮาก็ได้แบบ แต่ละช่อแต่ละมื้อบ่คือกันแหมค่ะ มีแต่ช่อใหญ่ๆ แล้วบัดนี้เฮาก็ได้เห็นทุกมื้อ เฮาก็ตื่นเต้นเนาะ หลังจากที่ลงคลิปไปเนาะ เพิ่นก็ ที่เอ็มบอกเมื่อกี้ พี่น้องอาจสิบ่ค่อยเข้าใจเนาะค่ะ บอกไปถึงแบบว่า อันสมาธิก็อยู่ที่กับการดึงเห็ด พอดีคลิปที่ลงไปเนาะค่ะ ก็จะมีพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะ จากทางไกลที่เพิ่นรับชมคลิปเนาะ เพิ่นก็สิให้ความสนใจแบบว่าสนใจก้อนเชื้อเนาะค่ะ เอ็มก็สิบอกตรงนี้เลยนะว่าเห็ดตัวเนี้ย เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดนางรมเทาเด้อจ้า เห็ดนางรมสีเทาเนาะค่ะ จะแซ่บอร่อย เหมือน คืออันนี้เฮาปลูกด้วยฟางข้าวเนาะค่ะ แล้วมันก็เลยแบบมีความอวบอ่อน แล้วก็ อุดมสมบูรณ์ไหมค่ะ ดอกใหญ่ ดอกก็อ่อน ก็เลยเห
กินเบิ่งแล้วนี่
มือนกับไอ้
มัน
เห็ด ภูฐานติแม่ เห็ดสีดำๆไหม ใกล้เคียงกันแบบเหมือนแทบจะเหมือนกันเลยนะคะ
หวาน บ่ฉิวเด้อพี่น้องนี่
เนี่ยค่ะ
หวาน ยายลำกินแล้วหวานนี่
แต่ว่าบัดนี้ ที่ <laughs> เป็นหยังคือต้องมีแต่ว่าแต่ว่านี่หมายความว่า หมู่เอ็มบ่ได้เฮ็ดก้อนเชื้อเอง บ่มีก้อนเชื้อเด้อค่ะก้อนเชื้อเอ็มซื้อมาจากโรงเรือนของเพิ่นที่เพิ่น เพาะเห็ดขายเนาะค่ะเฮ็ดก้อนเชื้อขาย
40 บาทแถมผัก อีตูพร้อม
ผักอีตู่เราก็ปลูกเองอยู่นะ ตัดขาออกเต็มๆ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเขาในหมู่บ้านนางิ้วนี่แหมค่ะบ้านหมู่เอ็มนี่ล่ะ อุ้ยเพิ่นก็อุดหนุนดีดีอุดหนุนลูกหลานบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็สั่งกินแล้วก็ดีใจอยู่ที่เพิ่นแบบ ได้พากันกินเห็ดสดๆนะคะบ่แม่นว่าเห็ดที่ค้างคืนมาจากตลาดเนาะอันนี้คือเฮาเก็บแล้วเฮาก็เอาไปส่งให้เพิ่นได้เลย ก็มีบ่หลาย <laughs> ผู้ใดอยากได้หลายก็ แบบ บ่แม่นว่าจะได้เลยเด้อค่ะคือเพิ่นก็รอแหมเพิ่นก็จองเข้ามาอย่างยายลำไปเอาไปส่งจั่งซี้เพิ่นก็แบบฝากว่าเออมื้ออื่นเอามาให้แหน่เด้อจั่งซี้นะคะเพราะนี่ล่ะมันก็เลยวนลูปมาพอหมู่เอ็มได้เก็บอีกก็เอาไปส่งเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ มื้อนี้ได้หลายกว่าเมื่อวานน่ะค่ะ โอ้ย ตาแบงท่านได้กินได้เนี่ยค่ะ เดี๋ยว
เอาผัวใหญ่ๆดอกใหญ่
ต้อง ไปเฮ็ดสู่พ่อกินก่อนเมื่อวานนี่ไปเว้าอวดตาแบงว่าได้เก็บเห็ดแล้วดอกใหญ่แฮง อันยายลำคัดออกย้านพ่อแม่พี่น้องเพิ่นบ่มักเนาะค่ะดอกใหญ่คักๆน่ะ บัดนี้ตาแบงเลยว่าแบบนั้นตัวมันแซ่บว่าซั่นว่าอยากกินดอกใหญ่ๆบ่มักดอกน้อยว่าซั่นว่า เดี๋ยวเอ็มก็สิได้เอาไปเฮ็ดกับข้าวสู่พ่อกินอยู่ เฮ็ดเมนูอิหยังดีเนาะพี่น้อง แม่มักเมนูอิหยัง
โอ้ยกินได้หมดละผัดกะเพราก็กินแล้วนึ่งก็กินแล้ว
<laughs> ช่วงนี้แบบ กินแต่เห็ดอะค่ะ เมนูประจำเลย ปลูกเห็ดก็เลยแบบว่า มากินแต่เห็ดเนี่ยค่ะ กินให้แบบ เอียนก่อเอียนไปกันไปเลยยายลำนี่เพิ่นเป็นคนมักกินเห็ดแฮงเดี๋ยวเอ็มบอกความลับเพิ่นก่อน เวลาที่เพิ่นไปข้างนอกหรือไปแวะตลาดทางใดนี่ สิ่งที่เพิ่นต้องซื้อกลับมาก็คือเห็ดเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเห็ดขอนขาว เห็ดนางรมนางฟ้าติแม่
เห็ดเพาะเห็นคัก
เห็ดเพาะเนาะเห็ดเพาะนี่ซื้อมาเทื่อละแบบโล2โลเลยนะค่ะพี่น้อง แพงปานใดก็ซื้อ บ่ได้มีว่าเสียดายเงิน คือในตระกูลเห็ดนี่เพิ่นมัก บัดนี้ นี่ล่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เอ็มปลูกเห็ด ให้แม่เราได้กินให้จุใจกันไปเลย เพราะว่าบ้านเอ็มน่ะบ่กินเนื้อวัว จะกินหมูก็เลือกกินเนาะค่ะ พวกเครื่องในพวกหยังจั่งซี้ก็บ่กินจั่งซี้แหมค่ะบัดนี้ เมนูเห็ดก็เลยแทบจะเป็นเมนูหลักเนาะค่ะ ฟ้าวแพ็ค ฟ้าวเอาออกไปส่งเพิ่น ช่วงเช้านี้คือกำลัง หากับข้าวเนาะค่ะ กับข้าวกับปลาเอาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ เราก็ ฟ้าวเอาเมนูเห็ดไปส่งเพิ่น
เรียกเอาเลยเจ้าอย่าเอาเท่าใด
หาแต่เรียกอีหยังหยาอันละ40 บาทสิ
แม่น
มื้อนี้
ดอกใหญ่ดอกน้อยผสมล่ะแต่ว่าดอกใหญ่ให้เอาไปกินเบิ่ง
ดอกใหญ่กว่ากัน
ดอกใหญ่เอาไปกินเบิ่ง
ดอกเห็ดมันจะสอนเถอะ มาโต
แถวบ้านเราบ่ทันได้เคยเห็นแบบนี้แม่นบ่
บ่เหลียว หมู่เพิ่นว่าขายทางอื่นมันก็บ่ดอกใหญ่ปานนี้เนาะบ่โกจังซี่เนาะ
ก็น่าจะเป็นก้อนขี้เลื่อยธรรมดาแหมจ้ะก้อนขี้เลื่อยมันก็น้อยสมก้อนเนาะมันขึ้นอยู่กับอันสารอาหารในก้อนมันนั่นล่ะ กำลังเอาเห็ดใส่ถุงอยู่เนาะค่ะพอดีไทบ้านเพิ่นได้ยินเพิ่นก็เริ่มรู้แล้วเพิ่นก็แวะเข้ามาซื้อถึงบ้านเนาะจ้ะมีส่วนหนึ่งที่เพิ่นเอาไปแล้ว มื้อนี้ได้จักถุงเนาะ 1 2 3 4 5 โลมันเอาไปแล้วเนาะค่ะ 6 7 8 8 โลครึ่งจ้ามื้อนี้ นี่ค่ะ ยายล้ำแถมผักอันอีตู้ให้พร้อม เอาพี่น้องอันเริ่มสวยแล้วเพิ่นสิเอาเห็ดไปส่งเนาะจ้าเดี๋ยวอันเอ็มสิขอฝากไว้ซ้ำนี่เนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไปฝากเอาเห็ดไปส่งเพิ่นที่เพิ่นสั่งเนาะค่ะ มาเลือกเอาเลยจ้าเอาถุงใดมักแบบใดอันนี้ถุงละ ครึ่งโล ถุงที่ยายล้ำมัดนี่ถุงละ20 บาท2 ขีดครึ่งนะคะ
ครึ่งโล
แม่นค่ะเอาเลือกเอามักช่อดอกใหญ่ดอกน้อย
มีแต่ดอกใหญ่ๆว่ะ
ค่ะ
ดอกเดียวว่ะดอกใหญ่